มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะพาไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะแน่นอนว่าก็ยังมีในเรื่องของการสู้รบกันอยู่ค่ะ พลเอกอาวุโสนะคะมิน อ่องหล่ายค่ะได้มีการกล่าวคำอวยพรประจำปี 2567 นะคะผ่านทางโทรทัศน์ค่ะซึ่งท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีเมียนมานะคะท่ามกลางภาวะสงครามความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศในขณะนี้เราไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
สื่อท้องถิ่นเผยแพร่การถ่ายทอดสดนายกรัฐมนตรีพลเอกอาวุโสมิน อ่องหล่ายกล่าวความอวยพรปีใหม่ประจำปี 2567 ผ่านทางโทรทัศน์โดยมีใจความที่กล่าวถึงพี่น้องประชาชนแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขกับการเริ่มปีใหม่ 2567 พร้อมอธิษฐานขอให้โลกมีความสงบสุขมีความรักและความสามัคคีเกิดขึ้น ในปี 2567 นี้เขาขอความร่วมมือจากประชาชนในการบรรลุเป้าหมายระดับชาติและให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจในการให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอันดับแรกโดยการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับวิสาหกิจขนาดย่อมขนาดเล็กและขนาดกลางไฮไลท์สำคัญของสปีชในครั้งนี้คือคำกล่าวถึงการสูญเสียเมืองกว่า 10 แห่งจากการรุกเข้าโจมตีของกองกำลังต่อต้านตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนเหตุความไม่สงบยังคงเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดศักราชใหม่ยังได้จัดพิธีชักร่มทองคำยกลูกเพชรและการปลุกเสกเจดีย์เนปาลาปันโบราณณหมู่บ้านเซินซาบินเมืองเซยาทีรีกรุงเนปิดอร์ซึ่งถูกสร้างขึ้นมากว่า 300 ปีด้านหนึ่งมีการวิพากษ์ในกลุ่มเห็นต่างว่านี้ไม่ต่างกับพิธีตัดไม้ข่มนามเรียกขวัญและให้กำลังใจกองทัพพร้อมๆกับการดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่พุทธศาสนิกชนเมียนมาสืบไป
ณปัจจุบันนะคะสถานการณ์ก็ยังคลุกรุ่นอยู่นะคะในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านค่ะก็เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ